ดูน้ำหวานพี่น้อง ยังแจ่ม ดูครับเต็มทุกอนูครับโอ้โห ตังสวยนะครับผม จุงกะอเมบองปนกรุบกรุบเคลียนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็พี่น้องทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผจญภัยที่บ้านนอก ผมพามาหาผึ้งหามิมครับหลังจากที่ไปใส่เบ็ดแล้ว โดนขโมยตลอดนะพี่น้องก็เลย ยกเลิกใส่เบ็ดไปก่อน ไปที่ไหนก็โดนนะเมื่อเช้าผมไปถ่ายคลิปของพี่หัด พี่หัดก็โดนนะหายไปคันหนึ่งนะครับผมสงสัยน่าจะติดปลาเนี่ยเพราะว่าเบ็ดยาวห้าเมตรห้าสิบเซนนะครับ ปลาข้าวลกลกเออทึบด้วยมันรกด้วยแล้วก็ไม่น่าจะเอาปลาเอาไปได้ครับ น่าจะคิดว่าเป็นคนนะครับผม ก็หายไปอีกแล้วแต่ผมไม่ได้ใส่นะผมก็ไปถ่ายของแกแต่ว่าผมไม่ได้ลงเพราะไม่ได้ปลาเลยนะ วันนี้ก็เลยมาหามาหาผึ้งหามิมครับ มาเต็มทุยมาตามชายคลองนะครับแล้วก็มาเจอรังหนึ่งเผอิญว่าเห็นพี่พานมังกรแก ไปหาผึ้งเลยแกไปเจอดงมิมเข้าไปครับก็หัวน้ำดีนะครับผมก็เลยหาเสือบ้านผมมั่งฝนก็ยังตกอยู่แต่ว่าไม่ตกมาหลายวันแล้ว ประมาณไม่แน่ใจว่าถึงอาทิตย์หรือยังนะครับเดี๋ยวมาดูว่าน้ำหวานจะมีไหมนะครับผมแล้วก็ พอดีไปเจอไอ้นี่ด้วยแหละนี่นี่ นี่ <laughs> ไปหาไปเดินไปมันก็เจอเอ้า อยู่นี่นี่หว่านึกว่าหายไปแล้วนึกว่าพังไปแล้วครับผมเนี่ยมันก็ผุไปนะเดี๋ยวจะทำใหม่ครับเพราะว่า ใกล้จะถึงฤดูการหาผึ้งหามิมแล้วนะครับผม ก็เข้าย่างหน้าหนาวแล้วนะครับผึ้งมิมก็ ถ้าเกิดน้ำแห้งน้ำอะไรผึ้งมิมก็เริ่มลงคลองแล้วนะแต่ว่าตอนนี้ยังหรอกน่าอีกหลายเดือนอยู่อีกวันเดือนสองเดือนนะครับน้ำมันแห้งแล้วค่อยนี่เพราะตอนนี้ป่ายังรกอยู่ยังหายากอยู่ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยอยู่ข้างใน ทึบมากเลยพี่น้องเอากล้องเข้าไม่ได้แต่ว่า จะพยายามเอาเข้าไปนะครับผมดูว่ามันจะได้ไหมถ้าไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีไปครับผม อยู่ตรงนี้ครับ ผมเจอข้าวก่อนมาดูแล้วมันหาย ที่ไหนได้มันบังมุมครับ หาไม่เจอแต่ข้าวก่อนน้ำมันถึงนี่แล้วนะน้ำถึง ข้างบนนี่โอ้ตรงนี้ยังมีอยู่นี่นี่ตรงนี้มีน้ำอยู่แต่ตรงนี้ไม่มีแล้วนะ มิมอยู่ด้านในนี่ครับ เดี๋ยวผมขอเปิดทางแป๊บนึงนะครับผม เห็นดำๆอยู่ข้างในพี่น้องไม่รู้ว่า เห็นดำๆอยู่ข้างในอีกรังหนึ่งไม่รู้ว่าใช่ผึ้งมิมหรือเปล่าอาจจะเป็นใบไม้ เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูครับ เดี๋ยวขอจุดควันก่อน อันนี้มันดีอย่างหนึ่งเวลาเราเข้าไปตรงรกๆแล้วก็ไม่ต้องพะวงว่า เอ่อไฟมันจะดับหรือว่ามันจะตกไปฮะตรงไหนนะครับเวลาเคลื่อนมันก็อยู่ในกระป๋องนี่แหละ โอเคเรียบร้อยครับผม ก็แย่ไปเลย อ๋อตัวผู้บินมาแล้วครับ หลังแตกแล้วนะพี่น้อง ควันดีมากเลยพี่น้องดู แต่ว่าควันวิ่งมาหาเรา <laughs> โอ้ยหล่นไปแล้วพี่น้อง โอ้เชื้อเพลิงน่าจะใกล้หมดแล้วครับ สีทองครับผมรังสีทองสวยน่ากินครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเอาโทรศัพท์ไว้ข้างนอกดีกว่าครับมันไม่มีที่วางไหมเป็นแบบเนี้ย โอเคเดี๋ยวขอเวลาสักครู่ครับผม โอ้ ทุลักทุเลสุดๆมาแล้วมาแล้วโอ้โหน้ำเต็มน้ำดีมากเลยครับ สุดยอด ตอนนี้น้ำปากเท้าผมครับเดี๋ยวขอเคลียร์ ทาบูทแป๊บนึงอ่ะเคลียร์เรียบร้อย ขอลงขวัญเพิ่มนิดนึง โอ้สวยครับพี่น้อง รังสวยรังสวยประเด็นคือหัวน้ำหวานดีมากนะครับนี่ครับ อู้อย่างแจ๋วเลยพี่น้อง สนอมสนอม รังสีเหลือง นะครับผมหัวน้ำหวานดีเดี๋ยว ขอ สลัดแป๊บนึง นะ เวลาสักครู่ โอ้โหสวยจัดเลยพี่น้อง ดูครับ น้ำหวานดีมาก อืม ดูน้ำหวานพี่น้อง ยังแจ่ม ดูครับเต็มทุกอนูครับโอ้โห สดใสน่ากินสุดๆปาดน้ำผึ้งมาแล้วครับ เริ่มแล้วเริ่มแล้วนะฮะสัญญาณดีนะครับผม ถ้าเป็นอย่างนี้เรื่อยๆฝนไม่ตกนี่น้ำน้ำหวานเต็มทุกรังแน่นอนครับ นี่ขนาดรังเล็กนะนี่ สุดยอดเลยครับ อ่ะโอเคครับผมตอนนี้เจอรังที่สองแล้วนะครับ มุดป่ามาพี่น้อง เจอแล้ว เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง รังไม่ใหญ่นะครับแต่ว่า ก็เจออะ <laughs> แถวนี้มีคนหาเยอะครับร่องรอย การแหวกร่องรอยการเดินเยอะมากเลยครับ โอ้ย ทางมันชันอยู่เนอะ โอ้ เดี๋ยวติดอุปกรณ์แป๊บนึง รังใช้ได้อยู่นะครับผมเดี๋ยวให้ดูครับ นี่ครับผม หัวน้ำไม่ใหญ่นะครับ แต่รังนี่ใหญ่ <laughs> ใหญ่กว่าหัวน้ำเยอะเลยเดี๋ยวจะดูนะครับผมว่ามีพอมีน้ำไหม หยุดไปก่อนครับ หยุดบอกควันไปก่อน เออโอ้รังเหมือนรังจะแก่แล้วครับผม ดูมีน้ำหวานไหม ขอให้ไม่ขอให้มีครับ <coughs> โอ้ยังไม่แก่ครับผม รังใช้ได้รังใช้ได้ โอ้น้ำหวานเต็มเลยครับผม ยะ สุดยอดสุดจัดครับ เดี๋ยวจะขอรังไปด้วยนะครับเพราะว่าเอาไปให้คนแก่ที่บ้านครับ ไม่ใช่พ่อแม่ผมนะให้คนอื่นครับแต่ว่าแก เอาให้แกย่างทำกับข้าวกินครับ โอ้โห เก็บกันไกลใหม่แล้วพี่น้อง ตัดไม่ค่อยเข้า โอ้น้ำดีครับผมเดี๋ยวสลัดเลยครับ สลัดเลย <coughs> โอ้สลัดควัน โอ้โห เกินคาดพี่น้องโอ้มันใหญ่เอ้ยน้ำหวานเต็มดีนะเต็มทุกรังเลยครับ ฝนไม่ตกมา อาทิตย์หนึ่งแล้วเออครับเริ่มเข้าสู่หน้าแล้งแล้วลมหนาวมาแล้วนะครับ ผมก็ภาวนาอย่าให้ตกอีกนะครับผมเพราะว่า ชาวนาเขาจะเริ่มเก็บข้าวแล้ว อีกประมาณเดือนไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะผมก็ไม่ใช่เอออันนี้ ดูไม่ออกว่านานแค่ไหนข้าวจะเหลืองแต่ข้าวออกรวงแล้วครับ อ่านี่ รังสวยนะรังน่ากินครับ นะโอเคแพ็คครับผมไป มีเวลาจำกัดเดี๋ยวเราไปหาต่อดีกว่าเพื่อจะเจออีกนะ โอเคครับผมเจอรังที่สามครับผม อยู่ข้างทางครับจอดรถก็ลงมาดูก็เจอเลยครับหมายตรงนี้ เป็นหมายเอ่อป่าย่อมๆเล็กๆนะครับผมผมได้ทุกปีเลยตรงนี้ ปีที่แล้วนี่คือรถรถตกหลุม นะครับรถตกหลุมปุ๊บก็ลองลงลงมาดูเจอนะครับผมหลังจากนั้นมาก็มาดูเรื่อยๆ ครั้งนี้ก็เหมือนกันนะครับผมพอเริ่มเข้าหน้าแล้งหน้าหน้าหนาวแล้วผมก็เริ่ม ออกมาหานะครับผมมาเจออีกรังหนึ่ง ก็มาเจออีกรังหนึ่งครับผมรังไม่ใหญ่แต่ว่า สวยกว่าสองรังนั้นครับรูปทรงนะรูปทรงเดี๋ยวไปดูเลยครับไป โอเคครับผม ออกมาแล้วนะฮะโอเคเปิดทางแล้วพี่น้อง น้ำดูทรงจะ ไม่เต็มนะแต่ว่ายังมีอยู่เดี๋ยวต้องตัดออกมาดูว่าจะเยอะขนาดไหนครับรังสวยนะครับผม สังเกตเวลาเราจะตีมิ้มเนี่ยเราจะตัดคอนเนี่ยฮะ คอนก็คือกิ่งที่เขาจับนะครับ แล้วสังเกตดูจาก มิ้มเขาจะรวมตัวขึ้นข้างบนนะครับมันจะไม่เหมือนผึ้งหลวงนะผึ้งหลวงนี่คือโดนควันปุ๊บเขาจะแตกออกนะครับแตกออกจากรังนะครับจะมีเกาะบ้างนิดหน่อยแต่มิ้มนี่คือจะไม่ไม่บินออกนะฮะ ยกเว้นตัวผู้นะผมตัวผู้จะมีบินออกมาบ้างครับ แต่ส่วนมากก็จะเกาะอยู่ข้างบนแบบนี้แหละเนี่ยฮะ อีหยามาแล้วโอเคครับผมรังที่สาม ขอตัดแป๊บหนึ่งครับผม ไปลุยลุยครับ ไปเลยครับไปเลย แถวบ้านผมนี่เขาจะดุมากครับ ไม่เหมือนที่อื่นที่อื่นนี่เอาแค่ฟัน เป่าเล็กๆน้อยๆก็ได้แล้วของอินโดที่ผมดูนี่คือเป่าพ่วงตัดได้เลยครับ มีไม่ต้องรอขึ้นแบบนี้นะของอินโดนะครับผมดูนะ ยิ้มมันเขานี่คือตีง่ายมากเป่าพ่วงตัดปุ๊บเลย ไม่ต้องทำอะไรเลยพี่น้อง สบายเลย บ้านผมไม่ได้ต้องลน โอ้โหกลางสวยมากครับ สุดยอดครับผม สวยเวอร์ครับ นี่ เดี๋ยวขอออกครับ ก็มีถอดไปบ้างแล้วนะครับ อ่ะโอเค ไปถอยทับครับผมไปเจอหน้าถนนบนถนนดีกว่า โอเคครับผมรังสวยมากครับ ถอดอันนี้ชุดตรงนี้คือเรียกถอดตัวไปนะ นี่ถอดตัวครับน้ำนี่คือมีเกือบเต็มรังครับผม มีมิ้มอยู่ตัวหนึ่ง ดูอยู่ครับ สวยอยู่ครับผม คัน คันยิกเลยมุดป่าคันนะครับ นะฮะ ส่วนตรงนี้ก็คือเขาหยอดแล้ว ตัวอ่อนจะอยู่ด้านในนะครับแต่ถ้าตัวที่เริ่ม อันนี้แล้วก็จะเขาจะปิดตาอย่างนี้แล้วก็เขาจะฟักออกมาครับ โอเคเดี๋ยวช่วงนี้ขอ ขอเอารังไปก่อนนะเอาไปให้คนแก่นะครับผมสามรังนี้พอแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเจออีกจะเอาแค่หัวน้ำหวานนะครับเพราะส่วนมากคนจะเอาแค่หัวน้ำหวานแล้วก็รังผมจะตัดแขวนไว้ที่ที่เดิมนะครับ โอเคน้ำหวานเต็มเต็มเต็มดีเหลือเกินครับเนี่ย ไม่ค่อยชัดเนาะ โอเคถือว่า น้ำเต็มดีครับมีเกสรด้วย ดีสุดเลย ไปครับ โอเคครับผมตอนนี้อยู่ในป่ายูคานะครับผมเดินมาสักพักหนึ่งเจอแล้วรังที่สี่นะครับรังนี้คงต้องเป็นรังสุดท้ายแล้วครับผมเดี๋ยวขออนุญาตกลับบ้านนะเพราะว่ามาเวลาสองชั่วโมงกว่าแล้วครับผม มาดูกันเดินหาตามตามต้นไม้ตามต้นยูคายังไม่เจอนะเจออยู่ก็ต้นสับเสือครับเหมือนจะเป็นรังตัวผู้เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าใช่ไหมครับ อ่ะนี่กลางจอครับผม อ่ะโอเคควันพร้อม เหมือนจะเป็นเหมือนจะเป็นรังตัวผู้ครับ อ่าโอเคเด็กๆเห็นนี่บางคนอยากตีมิ้มอันตรายนะครับผมถ้าเกิดจะตีนี่ขอให้มีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะฮะ อย่าตีเองนะครับผมถ้าไม่ชำนาญนะถ้าไม่เคยตีนะ โอเคเดี๋ยวขอแหวกดูแป๊บหนึ่งครับ โอเค <coughs> อืมมีน้ำหวานอยู่พี่น้องนี่ ครับผม เหมือนเป็นรังตัวผู้อือหือสำลักควันครับ ตัดก่อนเคลียร์ก่อนนะครับ เคลียร์พื้นที่ก่อน โอเค ตัดครับผม นี่ไงดูแล้ว นี่ เรียบร้อยครับ นี่มาดูกันใช่ไหม โอ้ใช่ครับผม รังตัวผู้ฮะ ยังไม่หยอดเลยพี่น้อง เพิ่งทำครับ อ่ะนี่คือลักษณะรังตัวผู้นะครับคือรังเขาจะไม่ใหญ่ ไอ้ที่ใหญ่สุดก็จะเป็นหัวน้ำหวานครับนี่ครับ ใหญ่มากเลย ยังไม่ได้หยอดเลยนะพี่น้องเนี่ย นะครับผม เอ่ออันตรายจากการหาผึ้ง ป่ายูคาอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นใบไม้แห้งเยอะมากครับพี่น้องเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีกระบอก แบบนี้ไว้นะครับผมมันจะดีมากเห็นไหมมันจะกัน เอ่อสะเก็ดไฟลงนะครับแล้วก็หงายขึ้นแบบนี้ อย่าอย่าคว่ำลงนะอย่าอย่าให้ตัวปากนี่คว่ำลงแล้วก็หงายอย่างนี้ตลอดครับ หรือแบบนี้ก็ได้ นะผมมันก็จะช่วยกันไฟได้ด้วยนะครับ โอเค นี่ครับผม โอ้สวยจริงน้ำหวานเต็มเอียดเลยน้อง ไปเดี๋ยว ทางนี้ผมน้ำอยู่นู่นยังไม่กินดีกว่าครับ <laughs> ว่าจะกินให้ดูสักหน่อย ถ้ากินนี่ งานเข้าเลย มัน จะอันนี้คอนะมันต้องมีน้ำด้วยมันจะได้ชุ่มคอครับผม โอเคครับผม อ่าขอบคุณที่รับชมคลิปผมครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกเรื่องนึงว่าจะทำคลิปแบบแนวไหนครับผม ไป คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปผมนะครับไปละบ๊ายบาย